ก่อนรับชม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา Up to Gu นะครับ แล้วอย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างเพื่อติชมพวกเราด้วยนะ สวัสดีครับพบกับเรา Up to Gu อีกแล้ว วันนี้เราก็จะมา
เย้
Open Box กันนะครับผม ซึ่งเป็นโปเกมอน trading card game ชุดใหม่ ชื่อชุดว่าฟิวชั่นอาร์ต
อ่าแค่ชื่อก็เท่อะ
ฟิวชั่นอาร์ตนั่นก็คือ มันจะมีโปเกมอนรูปแบบใหม่ ชื่อว่าโปเกมอนฟิวชั่น
อืม โอ้
แน่นอน คือเป็นโปเกมอนที่ คล้ายๆกับจู่โจมต่อเนื่อง จู่โจมครั้งเดียวก็คือจู่โจมแบบฟิวชั่น
อ๋อ ฮยะเอาสอง
แน่นอน
เท่เลย
แน่นอน วันนี้เราจะมา ไม่เปิดแบบธรรมดา
เฮ้ย
เรามาคนละกล่อง
อ๋อ
ได้กล่องนี้มาจากร้าน Nut Card ครับผมสนับสนุนพวกเราอีกแล้วในการเปิดกล่องชอบมากๆเลยอ่ะ
ได้
โอเค ซึ่ง วันนี้เราจะมาดูกันว่าใครจะเปิดได้การ์ดราคาดีกว่ากัน
ต้องได้อยู่แล้ว
โอเค เรามาดูกันว่า ใครจะได้
หวันนิด
ทำไหน
หวันนิดหวันหน่อย
มา
เฮ้ยเราต้องอย่าไปกลัว
อย่าไปกลัวอย่าไปเกรง มา
เรามาดูกันว่าในเลทหนึ่งกล่องมันจะออกอะไรบ้าง
โอเค
วันนี้
โอเค เปิดแล้ว
ซองแรกเลย
ซองแรกอะ มาวัดกันก่อนเลยดีกว่าตอนแรกอะเฮ้ยมา
อ่า เฮ้ยโอ้
บอกเลยมาตั้งซองแรกเลย
โอ้ผมไม่มี
มาซองแรกเลยอ่ะอันนี้เอาไป ผมนะหนึ่งสอง เหงา
ของผมบ้าง มันมี5ใบแต่มันไม่มีอะไร ฟืบแต่เราได้เป็นเทรนเนอร์ที่เป็นจู่โจมฟิวชั่น
เฮ้ยตัวนี้บอกว่าอะไรครับ
ชื่อว่าประกายแสงของคามิซึเระ โห
มันบอกว่า
ที่อย่างเท่เลือกโปเกมอนจู่โจมแบบฟิวชั่นฝ่ายเราได้สูงสุด2ตัวนำการ์ดพลังงานจู่โจมแบบฟิวชั่นจากสำรับมาติดได้ตัวละ1ใบ
โอ
โหเรียกว่า
เคนะ
ปั๊มจี้
โจไม่มีอะไรเหงาเหงานะ อยู่ยังคนเหงาเหงา
ตอนแรกๆอย่างนี้แหละไม่ไปไหน
ผัดกัน ปันปันบ้างเด้ เฮ้ย
นี่ฟอยอันนี้ฟอยแต่ปกติ
มาไหม โอเค
รู้สึกไอ้ยาโดราพาวฟิวชั่นมาแล้ว
โอ้ยได้อยู่
เฮ้ยแต่ลาติโอนี่ออก2 ตัวเลย
เอาเหงาเหงา มาดู เดี๋ยวจะรู้ว่าใครมัน
ยังไม่มาอุ่นเครื่องก่อนไง
อ๋ออุ่นเครื่องนะ ชึบเอ้ยได้เหมือนกันได้เหมือนกันประกายแสงแห่งอะไรนะคุณโอฮะไม่ใช่
ไอ้ได้เหมือนกัน ไม่ใช่โอ้โหละเรื่องละ
คนละเรื่องเนี้ย
หัวเหลืองมาอันนี้ก็หัวเหลืองด้วย อันนี้ของผมก็เหมือนเดิมครับ
อยู่อย่างคนเหงาเหงา
ใช่
อยู่อย่างความเดียวดาย
มันยังเร่งเครื่องมันมาทีเดียว
แม้ใครจะมองว่าทุกข์แต่ฉันน่ะสุขใจ
มันจะประมาณกี่ใบเนาะ
จืดเฮ้ยสตาร์มี่ตัวนี้พี่หนึ่งจะเล่นสตาร์มี่
โอเค เฮ้ย ยังไม่ออก
อ๋อยังมันยัง
ยังไม่ออกอีก
แรกๆอยู่ใช่ไหม
มันออกผลตุ้มทีเดียวหลังเลยเหรอ
อ๋อ
เกินไปกันไป
ควรเฉลี่ยมาบ้างเลย
มันจะเลี่ยมาใจกูหายหมด
ควรเฉลี่ยมาได้นะ
โอ้โหยังไม่มี
สึกยังไม่มา
พูดตรงๆว่ายังไม่มี
ยังไม่ม
ยังไม่มีอุ้ยถุงมือ
ี เอ้ย เอ้ยคลิปตัวเดมันคลิปตัวเดมันมามันบอกว่าอยากเล่นสตาร์มี่ไง
อย่างลื่น
นี่ไง เฮ้ยลุ้น เป็นป๊อกเด้งเลย
เหมือนเดิมครับ
โอ้โหอยู่อย่างคนเหงาเหงาอยู่อย่างความเดียวดาย
มันไปไหนหมดวะเนี่ย
โอ้โหถุงมือ
เขาลืมใส่ฟอยล์ให้ผมหรือเปล่า
ใครอยากจะตีซุยคุณแรงๆครับ
นะ
เอาถุงมือนี้ไปใส่นะฮะท่านผู้ชม
ได้
ใครหมั่นไส้ซุยคุณก็เอาใส่พาวันแล้วก็ตีแม่งไปเลย
บอกเลยอันนี้มีลุ้น
ลุ้นจริงมั้ย
อันนี้ออกก่อนนะ ดูนะ
ไหน
ฮึบ แย่หรอก
อามองก้าไอ อยู่ยังคนเหงาเหงา
มันไปไหนหมดเนี่ย
เขาได้ใส่วีวีแม็กให้เราปะวะ
หรือฟิวชันอาร์ตมันเป็นแบบขายตัวธรรมดาอุ้ยมาแล้วมาแล้วบ่นเยอะไงอันนี้จริงละอันนี้จริงละ
อ๋อ มา เฮ้ยเอาเรื่อง
อุ้ยเปิดมาเป็นพลังงาน ขอบมันดำ
ดูดิอะไรวะอะไร อ๋อ
2 3เฮ้ยโอ
โอ้
จีเดน
อีเดน
เฮ้ยตัวแรกเปิดเป็นจีเดนสวยอยู่นะ
ตอด
เออ
ไม่ใช่คนละนี่กัน
โกลาน
คนละกันทีนี้กางเกงมันอยู่ไหนเอามาปนกัน เป็นไง
ดูสิ
เฮ้ย ฟ
เฮ้ยมา
อยกระดิ่งเรียกอะไรเรียกมิว
เฮ้ยโอ้มาติดกันเลย
จริงปะเนี่ย
ใช่
อ่ะดิ
อันนี้เหมือนจะรู้ด้วยอ่ะผมก็ออกนะ โอ้ยมันคือโปเกมอนหนึ่ง
วี อุ้ย เกโดเซกเอ
มีหนอนคางอยู่ข้างล่าง
พระเจ้า
เจ้าตั้งแต่ผมเปิดกล่องมาตั้งแต่บล็อกปลุกพลังงานปลุกอะไรวะ
ปลุกตำนาน
ปลุกตำนาน จนถึงตอนนี้ผมไม่เคยเปิดได้ SR เลยในกล่องที่ผมซื้อเองนะ
เฮ้ย
ได้ดอนเล็กไง
ได้ดอนดำไงเคยได้ดอนดำ
อ๋อเออว่ะ
แต่นี้ ดีพอกันเลยนะ
ผมยังค้างอยู่ ของผมจริงๆใช่ไหมโอเคกล่องนี้แทบจะชนะแล้วล่ะพี่หนึ่ง
โอ้ยมึงรู้ได้ไง
อะไรก็เกิดขึ้นได้
แป้น นี่มีมาเหมือนกัน
ไอ้ยะ
วีมาแต่ V Max ยังไม่มาเลย
เยอะ
ดีนะไม่บอกจะโกน skinhead
ก่อนถ่ายอ่ะคิดดูถ้าได้ AA นะโกน skinhead เลย แล้วพอกดถ่ายปั๊บขี้ทีไม่ดีกว่าวะเดี๋ยวโดน
นี่นะโจะโอ้ย
เฮ้ยตัวนี้ดีตัวนี้ดีนะ
น้องๆเอาไปก่อน
ตัวนี้ดี
ดีไหน
ไอดีโอคซิดอ่ะ
อ๋อเรายังซีดดี
โอ้ เหงาไม่สนแล้ว
เฮ้ย
เหงาไม่สนแล้ว
เฮ้ยจะเอาอะไรเป็นสู้หมดเนี่ยเดี๋ยวกันนะ
เฮ้ย
เดี๋ยวนะ
ต้องมี
มันต้องเป็นมิวอ่ะ เท่านั้นเลยอ่ะมันต้องเป็นมิว
ใช่
AA ถึงจะสู้ใบนั้นได้เลยนะ จึ๊บ
โอ้ผมออก VMAX
จริงเหรอ
แล้วผมเดาว่า มันคือสิ่งที่ผมตามหา
จริงว่ะ
จริงเปิดทีเดียวเลยไหมเอา VMAX ออกมาเลย
เอาเลยเอาเลย
ตื่นตื่นกิน
เอ้านี่เราอยากทำเด็กกีเด่นเหรอ
ไม่ในใจผมเมื่อกี้นะโอ้ยเห็นขอบม่วงๆมิวทูไอ้มิวอยู่ละมิว VMAX เห็นแวบๆเปิดออกมาไม่ใช่ตัวนี้
เออ เออ
<laughs> ไม่ใช่ตัวนี้
โอ้บัตเตอร์ฟรี
แยกไว้ก่อน แม่งเอ้ยเปิดได้ยังไงวะ
อุ้ยถือว่าสุดยอดเลยนะเปิดได้ตัวนั้นน่ะ
ออกเฉย
โอเคได้สามสหาย
สามันเสือ
ไม่เอานะไม่เอาสามสหาย SR ไม่เอานะ
จืบอลูกอม
ลูกอมก็ยังดีก็ยังดี
ได้อยู่ โอ้ยดีแล้วจังหวะนี้อะไรก็ดีไปหมดละ
คือตอนเนี้ย
อันนี้ออก
เหลือพี่หนึ่งแล้วเนี่ย
ชืบอันนี้ออกไปก่อน เอาออกเลยปะ
เฮ้ยมาว่ะมาแล้วมาแล้วพี่หนึ่งมาแล้วมาดีมาดีมามาดีหนึ่งสองสาม
เฮ้ยพร้อมกันเนาะ หนึ่ง สองสามเอ้ย
ภาวัน
อันนี้ฮูป้าได้ใช้นะ เล่นนี้เก่งนะเอาไปใส่มูเกนหรืออะไรพวกเนี้ย
ใช่ใช่ไอเขาเรียกอะไรอูป้า
ใช่
ฟิวชั่นอาร์ต เก่งมาก มาว่ะต่อเนื่องเลย
เฮ้ยอ้าวมีจุดจมต่อเนื่องด้วยเหรอ
ต่อ <laughs> ไม่ใช่
เอาไม่ใช่
มาแบบต่อเนื่อง
เฮ้ยมาแบบต่อเนื่องเฮ้ย
เฮ้ยจริงปะเนี่ยต่อเนื่องเยอะเหรอ
ต้นเกมมันฟาร์มอยู่ไง
อ๋อ
ชึบโอ้โห สับกันปะเนี่ยไม่เหมือนกันเลย สับกันปะเนี่ย
อยู่ยังคนเหงาเหงา โอ้ยเฮ้ยแต่พี่หนึ่ง SR ไม่ออกนะ
ใช่
ก็ยังไม่รู้ว่า SR ใครจะเยอะกัน
ไอ้ด้ากับเอมันจะทับกันไหมอ่ะ
SR อันนั้น SR
ไอ้ด้าเหรอ
SR อันนั้นทับกันมีโอกาสได้ UR
อ๋อ
มีโอกาสได้ UR
นี่คือ SR เหรอเนี่ย
ใช่ SR
เฮ้ยยัง
ไม่มีอะไรครับเหงาเหงา พระเจ้า
เจ้า
เจ้า เราควรทำยังไง
เฮ้ย เฮ้ยเจ้า เฮ้ยนี่คอสฟิชั่น
นี่ได้นี่มาประกายแสงแห่งโคโนฮะ
เฮ้ย ใช่เหรอ
ไม่ใช่
อยากได้ตัวนี้แต่เป็น SR สวยนะ
ประกายแสงของคามิสึเระ
ทำมีเละ
อยู่กับพี่แน่นอนบอกเลย
เฮ้ย มาปะเนี่ย
เนี่ยมาแล้ว
เฮ้ย
AA
จริงจัง
จริง มิว ไม่ AA ครับแต่เป็น V Max
แต่มีโอ้ยแค่นี้ก็มาก็ดีใจแล้วโอ้ยโอ้โหต่อเลย เมื่อกี้อะไรนะกระลอกไอ้ปูไอ้อะไรออกมาหมดแล้วนี่แหละ
เอาดิ
ทีละใบได้ป่าวะ
เอาดิ เอาดิมาเดี๋ยวดิ
ฮึบ
เอ้ยโอ้โห
กูมีดัวเกโนเซกกันเลยคนเนี้ย
โอ้โหกิโลเซก มาอีกตัวเลยเหรอ
สองคนเลย ดีแล้วดีแล้วออกเยอะ
เจ้า
ไฮยะ
เฮ้ยมา VMAX
เฮ้ยเอาอี
เดี๋ยวนะ
อีเดน อีเดน
อุ้ย
อุ้ยยา
SR
ออกแล้ว
โอ้กูจะบ้า
ผมไม่มีอะไรแล้ว
โอ้พี่ถึงแพ้แล้วเนี่ย
เฮ้ย
พี่ถึงแพ้แล้วเนี่ย
รุ่นยูไอ
โอ้โห จะมีอีกเหรอท่านผู้ชม
อะไรก็เกิดขึ้นได้ลองมัน
โอ้พี่หนึ่งแพ้แล้วว่ะนั่นเกนเซก
ได้เฮ้ย
AA อ่ะ ของจริง
สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพโปเกมอนใจเย็นก่อน เฮ้ย
เดี๋ยวดิ
สอง ผมยังไม่ดูนะว่ามีอะไรเปล่า
ไม่มีเหงาเหงา
ใช่ไม่มีอะไร
นี่ก็เหงา
นักเต้นเลยนะ นักเต้นเลยนะ
ไปเต้นคนเดียวเลย โอ้อย่างเหงา พี่หนึ่งเหลืออีก2ซองสุดท้ายครับท่านผู้ชม
ผมเลยเพียบเลยอุ้ย
เหงาเฮ้ย สังเกตไหม VMAX พี่หนึ่งเพิ่งออกแค่ใบเดียว
เมื่อกี้ ผม แกะแล้วมันแทบ เห็นพอดี
สัมผัสได้เหรอ
ไม่ใช่เห็นเต็มหน้าเลยอะยิ้มกิ่มผมยิ้มกิ่มเลย
อะไรวะ
มิว
เฮ้ย VMAX มาแล้ว
มันออกแล้ว
เฮ้ย VMAX มาเหมือนกันว่ะ
เฮ้ยยะ
เดี๋ยวขอดูกีได้หน่อยดิหน้าตาเป็นไง
อ่ะเนี่ยพี่หนึ่งจะสงสัยตอนแรกอ่ะ มันจะมีม่วงๆนี่ใช่ไหมแบบเฮ้ยมิวแล้วล่ะเปิดออกมามันจะ
กูว่าใช่ กูว่าใช่กีเด้น
<laughs> เราเปรียบเทียบเดี๋ยวนะ อันนี้ผมถือไว้ก่อน
นะ
ถือไว้นะ
กูใช่แหละกีเด้น
ปะ
อ่ะ
เอ้ยโอ้โหใจเย็นก่อน
เฮ้ยมาวันโอ้ หมดแล้วหมดแล้ว VMAX พี่หนึ่งหมดแล้ว
ผมไม่รู้ว่าหมดหรือยัง
พี่หนึ่งหมดแล้ว
ขอมิวได้ไหม
VMAX ออก2ใบเองตรงเนี้ย
ขอมิววีขอมิววีตัวหนึ่งพอใจละ
หมดเนี่ยเหงา
อ๋อไม่มีอะไร
เนี่ยหมดแล้วของพี่หนึ่งหมดกล่องแล้วเนี่ย
โอ้ยผมเหลืออยู่
ไม่ ค่าเกียร์ท่า โอ้พระเจ้าช่วย
ไม่ลองทำแทดอุ้ยแทด
โอ
ว่ายแทดเกลือเลยเรียบร้อย
้เรียบร้อยเลย เอางี้บอกเลย <laughs> ก็แพ้ มาลุ้นของปั้นต่อ
ได้
เดี๋ยวนี้มันจะได้อะไรไปมากกว่านี้อีกไหม มันมีโอกาสได้
ไม่มีแล้ว
SR กับ UR นะเว้ย
ใช่ออกก็ดี
ดูกัน มาดูกัน อยู่อย่างคนเหงาเหงา
เฮ้ยอันนี้ออกสองจำได้
สวยงาม
สวยเลยลูกอมใช่ไหมโอ้รักเลย แสดงว่ามันสุ่มออกสองในแบบบางอัน
ใช่ใช่ใช่ แอบออกสอง
ซึ่งออกลูกอมผมพอใจ
กวกกันนอนพี่หนึ่งไว้ไหนวะเนี่ย มาเรามาสรุปเลทกันดีกว่าว่า
ได้
ใครชนะ โอ้โหไม่ต้องพูดถึงแล้วมั้ง
เฮ้ย เนี่ยผมได้
เนี่ย
มันเป็น7ใบนี้ใช่ไหม
เออ
มี VMAX 2ตัวมีมิว
เออ
แล้วก็ กรีเดน VMAX
อ่า
V จะมี5ตัวเกโนเซก
อืม
พาวัน
อืม
อะไรอะเคเคนคานิคูป้าแล้วก็
อืม
กีเดนจำชื่อไม่ได้โยคุ
โอเค
บะซึริ โยคุบาริสึโยคุบะซึริบ้าบอ
โอ้โหดู กี่ใบอะทั้งหมดทำได้กี่ใบ
ประมาณ7ใบ
ไปดู7ใบพี่หนึ่ง 1 2 3 4 5 6 7
เฮ้ยยังไม่นับนี่นะผมยังไม่นับนี้
ใช่ของปั้นคือ8ใบนะออกโปเกมอนอะ โอ้โห ดูแล้วดูของพี่เลย มาออกกับฟอยเต็มไปหมดเลยฟอยมีทุกแบบเลย
นั่นแหละ ฟอยผมก็มีเท่ากันนะน่าจะคล้ายๆคล้ายๆกันปะ
ไม่เท่า พี่หนึ่งเยอะกว่าพี่หนึ่งมี8ใบ
ผมมี7
นั่นแหละ
ใช่มันดึงเรทกัน
ใช่มันจะดึงเลทกัน จ้า ปั้นผู้ชนะครับผม
อุ้มแล้วคุ้มโอ้โหสะอึกเลยเมื่อกี้
แทบจะได้2กล่องเลยมั้งนะ ถึงปะ
ไม่
มันเป็น AA ตัวเล่นอะ
น่าจะ
AA ตัวเล่นอะแล้วตัวสำคัญในเด็กไอ้นี่ด้วย
ต้องใส่อยู่แล้ว
ใช่ของต้องใส่อะน่าจะแบบ
แพงอยู่
น่าค่อนข้างแพงอยู่โอเค ไม่เป็นไรก็ ต่อให้พี่หนึ่งจะได้น้อยกว่าแต่พี่ก็
เนี่ย
ได้น้อยกว่า
เสียงก็เศร้า
โอ้ยอย่างเหงาเลยโอเคไม่เป็นไรครับ
ครับ
สำหรับคนที่จะเปิดไม่ต้องคิดมาก
ใช่
เปิดไปเลยอยากเปิดเปิดเลย
เพราะของถ้าจะเล่นฟิวชั่นนะมันต้องใช้อ่ะ
ใช่ใช่ที่ร้านนัดการ์ดไปเปิดเลยเชื่อพี่
ใช่แน่นอน
หรือว่าถ้าไม่อยากเปิดไปร้านนัดการ์ดซื้อซิงเกิลก็ได้
ก็ครบอยู่ดีอ่ะ
ใช่เป็นใบๆก็ได้
ใช่
ใช้งบประมาณใกล้เคียงกันแต่การเปิดกล่องแบบนี้มันได้ลุ้นไง
ใช่
มันได้ลุ้นเขาเรียกอะไร alternate art ที่มันเป็นแบบ ราคาสูงๆหายไปนั่นไปเลย
ถ้าอยากรู้ว่าอารมณ์แบบนั้นเป็นยังไงกอไปประมาณครึ่งคลิปเมื่อกี้ อยู่ค้างประมาณแบบเกือบ50วิอ่ะ นั่นแหละ
มันก็จะประมาณนี้อารมณ์ของการเปิดกาชาก็สนุกมันก็จะสนุกสนานอีกแบบหนึ่งแต่ว่าถ้าใครอยากจะเอาตังค์มาซื้อเล่นไปเลยก็ซิงเกิลจบโอเคที่
ครับ ใช่โอเค
และที่เดียวที่ตอบโจทย์ทั้งสองอย่างนี้นั่นคือร้านนัดการ์ดเมกะพลาซ่าชั้น 5 ครับผม
เย้
ก็อย่าลืมเข้าไปแวะเวียน ไปนั่งเล่นก็ได้ตอนนี้ปลดล็อกให้นั่งเล่นได้แล้ว
ครับ ใช่
แล้วก็ไปซื้อกาชาก็ได้ ไปซื้อซองสุ่มไปซื้อซิงเกิลซื้อ starter ซื้ออะไรตรงนี้อะไร accessory เต็มไปหมดไม่ได้มีแค่การ์ดโปเกมอนด้วย
ครับ
มีการ์ด
ทุกอย่างอะ
ให้เลือกเยอะแยะมากมายทั้งสายสะสมและก็สาย
เยอะแยะ
player โอเคสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเรา Up to Gu ด้วยนะครับสำหรับในคลิปหน้าเราจะทำอะไรหรือรีวิวอะไรกันนั้นก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนสวัสดีคร
ครับ สวัสดีครับ
ับไปแล้วโอ้โห โอ้โห เฮ้ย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 
อยากจะร้องดังๆอยากจะร้องดังๆ
เฮ้ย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  เฮ้ย